สัพเพพุทธาปลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันยเตเชนรักังวันทามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
สาธุ